สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องมาอัปเดตข่าวนะคะ อัปเดตข่าวสำหรับสาวที่ให้หนิงเป็นโค้ชให้นะคะวันนี้ก็ได้มีข่าวดี แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งราย ดีใจมากนะดีใจด้วย ดีใจมากๆ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ยังไงนะคะ คุณพี่วัย 50 ค่ะ 50 ยังได้อยู่นะ คนไหนที่ 50 ที่ทักหนิงมาตลอดเลย พี่หนิง คุณหนิง พี่ 50 แล้ว 55 58 แล้วเนี่ย จะหาสามีได้ไหม หาสามีฝรั่งได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าคุณเจ๋งพอนะคะ แล้วก็ให้มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็คอยแนะนำในทางที่ถูกต้องคุณได้แน่นอนค่ะมาฟังเรื่องนี้ คุณพี่นะคะ คนนี้ก็หนิงเป็นโค้ชให้ปลุกปั้นกันมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ แล้วปีนี้สำเร็จมาก สำเร็จเลิศนางเลิศนะคะ คุณลุงเจอกับคุณลุงนะคะที่อเมริกา คุณลุงชาวอเมริกานะคะ อายุ 62 ค่ะ คุณลุงเลิศไหม ห่างกันไม่เยอะนะ ห่างกันไม่เยอะ แล้วก็ คุยกันไปคุยกันมา เจอกันในเว็บไหนล่ะ เจอกันในไทยคิวปิดนะคะ ไทยคิวปิดเนาะ หนิงก็เลยแนะนำให้ลงไทยคิวปิด เพราะว่าเวลาหนิงเป็นโค้ชให้หนิงก็จะให้ลงไทยคิวปิด เพราะไทยคิวปิดเนี่ยเล่นทั่วโลก ก็เลยต้องเล่นตรงนั้นแล้วง่ายสุด แล้วก็มีการบอกวิธีการเล่นอะไรเลยเนี่ยนะคะ พอแกเจอกับคุณลุงนะคะ แชทกันมาได้ประมาณอยู่ในเว็บเนี่ย แชทกันมาประมาณ 2-3 นาทีค่ะ แล้วก็ส่งรูปโปรไฟล์มาให้หนิงดูว่าคุณหนิงคนนี้โอไหม หนิงก็บอกว่า ขอ WhatsApp แล้วก็ วิดีโอคอลนะคะ คุณพี่ก็ทำขอ WhatsApp แล้วก็วิดีโอคอล พอคุณพี่วิดีโอคอลเสร็จแล้วก็คุยกันแบบทุกวันวิดีโอคอลทุกวัน นะคะ เจอกันคุยกันรอให้ประเทศเปิดรอไม่ไหวค่ะ ปีที่แล้วทั้งปีไม่ได้ไปหา แบบอยากไปเจอมากนะคะพอมาปีนี้ ก็เป็นอย่างเงี้ยข่าวไปอย่างเงี้ย แกเลยตัดสินใจค่ะ คุณลุงตัดสินใจโทรไปที่สถานทูตไทยเลิศไหมโทรไปสถานทูตไทยบอกทางสถานทูตไทยในอเมริกานะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันอยากจะ ทำวีซ่านักท่องเที่ยวนะคะ ไปไทยฉันต้องทำยังไง สถานทูตอเมริกาก็แนะนำทำโน่นทำนี่ทำนั่นแล้วต้องไปกักตัว 14 วัน คุณลุงยอมกักตัว 14 วันค่ะ สุดไหม สุดยอด หนิงบอกว่าเลิศ คุณลุงก็ไปนะคะ แล้วคุณลุงก็ทักหนิงมาที่นี่แหละ ทักคุยกับหนิงมา เพราะว่าคุณพี่แนะนำว่าหนิงเนี่ยเป็นโค้ชให้นะ คุณลุงก็ถามหนิงว่าเนี่ยวิธีของการทำหนิงบอกว่าสถานทูตจะให้นี่นี่นี่มา แล้วก็เขาถามหนิงว่าที่กรุงเทพเนี่ย โรงแรมไหนที่เป็นการกักตัวที่ดีที่สุดแกก็ไล่มาให้หนิง เพราะว่าทางสถานทูตจะให้ชื่อโรงแรมมาใช่ไหมแกก็ถามถามถามมาหนิงบอกว่าถ้าคุณมีตังค์นะคะ พักที่อนันตราได้เลย แกพักที่อนันตราค่ะนี่บอกเลิศมาก มีตังแกมีตังแกพักนี่คือการหนิงก็บอกคุณพี่ว่าอันนี้คือการันตีได้อีกอย่างหนึ่งคือว่าเขามีตังพอที่จะ support พี่มาได้เลย โครงการของเขาสองคนคือถ้าคุณลุงนะคะไปเจอคุณพี่แล้ว ถูกใจกัน คุณลุงจะยื่น K1 ให้เลยยื่นวีซ่า K1 ให้เลย เลิศไหมซึ่งแกบอกว่าแกรอมาเป็นปีแล้วเนี่ยแกยังไม่ได้เจอกันเลยพอสุดท้ายแกมาเจอกันนะใช่ไหมตอนนี้เจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คุยกันถูกคอกันตุ้งติงค่ะของแท้เนาะของจริงพรหมลิขิตมันมีนะคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่มีนะหลังจากที่ทำคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ส่งข่าวดีมาบอกหนิงว่าคุณหนิงเนี่ยคุณลุงเอาเอกสารนะคะแล้วก็ทำเรื่องยื่น กรอกข้อมูลนะคะแล้วก็ปริ้นเอกสารออกมาแล้วส่งเอกสารทุกอย่างสำหรับของคุณลุงของคุณพี่นะคะแล้วก็รูปภาพทั้งหมดส่งไปที่ USCIS ที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วเลิศอย่างใจคุณลุงยังอยู่ไทยอยู่นะคะแกเจ็บแกกักตัว14วันยอมกักตัว14วันแล้วก็อยู่ที่นั่น1เดือนนะคะอยู่ที่นั่น1เดือนแต่ยังไม่กลับยังอยู่ในช่วงระหว่าง1เดือนที่แกยังอยู่นะคะแล้วก็ตอนเนี้ยเขาทำเอกสารกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งเรียบร้อยก็เลยมาอัปเดตดีใจด้วยดีใจดีใจจริงๆค่ะดีใจด้วยแล้วก็ขอบคุณที่วางใจให้หนิงเป็นโค้ชให้นะคะและที่สำคัญนะคะ อยากจะให้มาอเมริกาไวๆเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันเนาะจะได้ไปเลี้ยงฉลองกันด้วยกันจริงๆนะคะล่าสุดของคุณพี่ที่อยู่นิวยอร์กเราไปเลี้ยงฉลองกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เห็นหน้าค่าตารู้จักอะไรกันเรียบร้อยนะคะซึ่งคนนี้หนิงก็ปลุกปั้นมานานเหมือนกันหนิงก็ดีใจอ่ะที่หนิงแบบว่าทำได้เนาะหนิงก็ดีใจและหนิงก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังนะคะอยากให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็ตั้งใจค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องได้เลยในการที่จะเดินสายฝอคุณต้องได้ภาษาค่ะถ้าคุณไม่ได้ภาษาพอคุณแชทในเว็บเดทอันดับแรกประโยคแรกที่คุณพูดเลย ขอโทษนะฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือภาษาอังกฤษฉันไม่ค่อยดีฉันขอโทษนะฝรั่งหายดากไปเลยค่ะมันไม่คุยนะคะเพราะฉะนั้นภาษาของคุณคุณต้องได้พอสมควรแล้วอย่าไปพูดแล้วว่าฉันไม่ได้ภาษาถ้าเจอผู้ชายจริงๆที่แบบว่าเขากำลังหาอยู่เนี่ยเขาจะรู้สึกเลยฉันไม่เสียเวลาดีกว่าเขาก็ไปหาคนใหม่นะคะแต่ถ้าคุณ ไม่ได้ภาษาคุณต้องรู้ตัวคุณค่ะว่าฉันไม่ได้ภาษาฉันต้องเรียน คุณจะมาบอกฝรั่งว่าฉันไม่ได้ภาษานะให้เธอยอมรับฉันนะฉันจะได้คุยกับเธอได้เธอช่วยฉันนะฉันจะเธอคุณได้ ไม่มีทางค่ะฝรั่งไม่รอคุณสมัยนี้นะคะแต่ถ้าคุณอยากได้หลายคนที่บอกอยากได้แต่ภาษาไม่ได้หรือบางคนอยากได้แต่ภาษาก็ได้แหละแต่คุยไม่เป็น มันก็คือจบถูกไหมคะซึ่งบางทีมันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างองค์ประกอบเป็นองค์ประกอบกันแต่ที่พลาดที่สุดเลยถ้าคุณจะเดินสายฝอคือภาษาไม่ได้ภาษาไม่ได้นี่คือพลาดสุดเลยค่ะ1ถ้าเขาจะไปหาคุณแล้วเขาจะเอาคุณมาอยู่ด้วยเขาต้องมั่นใจว่าคุณมาอยู่ที่นี่คุณต้องได้ภาษาและสื่อสารได้กับเขาคุยกันรู้เรื่องถ้าเขาเจอกันกับคุณแล้วเขาคุยกับคุณไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่ได้ เขาก็เสียเวลาเปล่าที่เขาต้องไปกักตัว14วันเขาถึงไม่ไปนะแต่คุณลุงคนนี้เขาโทรวิดีโอคอลคุยกันมาเป็นปีแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าพี่เนี่ยสื่อสารได้นะคะแล้วคุณลุงก็เข้าใจในสิ่งที่พี่เขาสื่อสารพอไปเจอกันแล้วมันก็คือ get กันไงมันก็คือเคมีมันโดนกันคือมันได้กันแต่ถ้าคุณมาแล้วก็นั่งยิ้มไปเจอกันก็ไม่รู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็คือจบเขาก็ไม่เอาคุณนี่คือสิ่งจุดจบของหลายๆคนที่หนิงเจอมานะคะไม่ใช่ว่าแต่คุณพี่คนนี้นะคนอื่นที่หนิงเป็นโค้ชให้ก็เยอะที่ไม่ได้ภาษาที่ไม่ได้ภาษาก็รอไปค่ะรอรอรอไปอายุ30ไม่ได้ภาษาเนี่ย ก็ยังต้อง ต่อให้คุณอายุน้อยแต่คุณไม่ได้ภาษาฝรั่งก็ไม่ยอมเขาเรียกอะไรไม่เสี่ยงที่จะไปหาคุณเข้าใจไหมคะแต่ถ้าเขารักจริงชอบจริงอยากเจอจริง แล้วคุณก็ได้ภาษาเข้าใจกันได้เนี่ยเขาเอาคุณแน่นอนนะคะอยากจะฝากไว้วันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยอย่าลืมนะคะกดแชร์เท่าไหร่ที่จะให้เป็นโค้ชนะคะหนิงขึ้นวิดีโอหนิงขึ้น ID Line ให้นะคะข้างบนไปแล้วบ๊ายบายค่ะ